ครับวันนี้มาดูบรรยากาศรอบนอกครับ
กฐินนี้ญาติโยมท่านทั้งหลาย จะเห็นได้ว่าบุญอย่างอื่น
งานจัดงานทอดกฐินสามัคคีวัดกลางดาวคะนอง
ทำกันได้ทั้งปี
ครับช่วงนี้ก็มาดูบรรยากาศ
บุญอย่างอื่นทำกันได้ทั้งเดือน
รอบนอกไว้ก่อน ที่พ่อแม่พี่น้องที่มาทำโรงทาน
บุญอย่างอื่น ทำกันได้ทุกวัน แต่กฐินไม่ใช่อย่างนั้น กฐินมีกำหนดเวลา มีกำหนดระยะ ปีหนึ่งทำได้แค่ครั้งเดียว และในปีหนึ่งนั้น มีระยะเวลาที่สามารถทำได้
นี่ก็ภาพลง ส้มตำ
เพียงหนึ่งเดือน ถ้าก่อนหน้านั้นก็ไม่เป็นกฐิน
ไอ้
หลังจากนั้นก็ไม่เป็นกฐิน
จะหมดแล้วเหรอ
ประการต่อมา ประการที่ห้า อานิสงส์ของการทำบุญทอดกฐิน ก็แปลกแตกต่างจากการทำบุญชนิดอื่นๆเราท่านทั้งหลายทำบุญอย่างอื่น
บรรยากาศข้างนอกครับวุ่นวาย ดู เรื่อยกัน
ได้อานิสงส์เฉพาะผู้ถวาย
นี่ก็เป็นโรงทานผลไม้
อานิสงส์เกิดเฉพาะชาดกชาติกา
มันก็จะหมดแล้ว ของ พ่อน้ำหนึ่ง
แต่ปฏิภาหกคือพระ
ยังได้หนึ่ง
ไม่ได้อานิสงส์ แต่ว่าบุญกฐินนิยม ได้ทั้งผู้ถวาย ได้ทั้งผู้รับ
นะ หมดหรือยังนี่
เรียกว่าได้ทั้งทายก ได้ทั้งปฏิภาหก
ไม่หมดดีแล้วเดี๋ยวฉันที่กุฏิ
คือได้อานิสงส์ทั้งสองฝ่าย
เอาไหม
ยิงปืนนัดเดียว
เออ
ได้นกสองตัวว่างั้น
ก็ตักใส่กล่องนี้ไปแช่
อย่างนี้เป็นต้น
ใส่ห้องฟิตไว้ห้องฟิต เปิด
เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย
ตู้เย็นอยู่ข้างนอก
บางท่านก็สงสัยว่า
ใช่
กฐิน คืออะไร คำว่ากฐินจริงๆแล้ว ท่านไหนเป็นปากผู้ให้ลูกชายผู้หญิง เวลาเรา ต้องทำว่า
เนี่ยเมาเปล่าเนี่ยเมาเปล่าเนี่ยเมาเปล่าเนี่ย
ไม่เมาเมา
ไม่เมาใช่ไหมเนี่ย แน่ใจ เต็มเต็มเลย
เราก็ เรียกว่า
นี่ครับบรรยากาศรอบนอกครับบรรยากาศ
เป็นกรอบเป็นเลี้ยงสำหรับญาติโยมเพื่อที่จะได้ตัก ได้ง่ายขึ้นท่านทูลกระหม่อม พระพุทธเจ้าทำขึ้นในสมัยโบราณนั้นพระกาศ ได้ทำขึ้น แต่มากฐิน มีมาตั้งแต่ครั้งไหน กฐินเพิ่งมีมาตั้งแต่สามสี่ปีที่วัดกลางดาวคะนองเราหรือเปล่าไม่ใช่ ทางมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เหมือนเราทุกวัน
อ่าหวัดดี
พอออกพรรษาปุ๊บพระทั้งหลายก็เดินทางมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า
อ่า
แต่ในระหว่างเดินทางเผอิญว่า
ไง
ออกพรรษาแล้ว
อ่า นี่น้ำ
ฝนมันยังไม่หมด
เก๊กฮวยอ๋อ
ยังไม่หมดฤดูฝน ถนนที่เดินทางสัญจร
เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมด
ก็เต็มไปด้วยน้ำ เต็มไปด้วยโคลน ในระหว่างทางผ้ากฐินผ้าสบงจีวร ของพระภิกษุเหล่านั้นก็ เละลง
เรามาชมบรรยากาศรอบนอกกัน
เห็นความลำบาก ของภิกษุทั้งหลาย
ตอนนี้ก็ลงทานเยอะ
ว่าการที่พระสงฆ์
สวัสดีครับ
เสด็จเดินทางมาเข้าเฝ้าอย่างนี้ หลังจากออกพรรษาแล้วเดินทางไปตาม ในที่ต่างๆก็มีความลำบาก พระองค์ก็จึงได้ อนุญาตให้ภิกษุทั้งหลาย ให้รับกฐินก่อนที่จะออกเดินทาง
ฮะ
ไปยังสถานที่ต่างๆหลังจากออกพรรษา
YouTube เดี๋ยวไปดูตัวไปดูตัวเองก็แล้วกัน
ได้รับกฐินก่อน
อ่า
ให้มันหมดฤดูฝน
อ่า
หลังจากออกพรรษา
ไปดูช่อง อ่าถ้าอยากดูตัวเองก็ไปอยู่ช่อง สมใจมั่งมีศรีสุข YouTube ใช่ เนี่ยจะดูตัวเองในช่อง
พระองค์ก็ได้ตรัสว่า อนุชานัง วัดสังเป็นต้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคต อนุญาต เราวัดสังเป็นต้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคต อนุญาตทั้งหลาย
นี่ก็เป็นของคุณแม่เปิ้ลกับทีมงาน เป็น อะไรทอด ไก่ทอดอ๋อคุณเทียน อ่า อ่าขายดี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 ขายดีดีอ่า อันนี้เจ๊ใหญ่หัวหน้าทีม <laughs> อ่าอ่าไปดูตัวเองนะในช่อง อืมหัวหน้าแก๊ง อยู่แก๊งไหนลูกน้องเจริญ อืมมิ อ่าสาธุอ่า อันนี้อันนี้เลขาเหรอ <laughs> ตอนนี้ท่านเจ้าวาดก็กำลังเดิน นะครับศรัทธาญาติโยมที่มา ร่วมบริจาคโรงทานนะครับ ท่านวันปีนี้ท่านลงมาเดินเองเลยครับทุกปีให้ ญาติโยมเดินแต่ปีนี้ก็ลงมา ด้วยตัวท่านเอง เดินรับความศรัทธาจากญาติโยมที่มาร่วม ครับ เป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินสามัคคีวัดกลางดาวคะนองในครั้งนี้ นี่บริเวณ โรงทานบริเวณหน้าวัด วันหน้าจะได้เฮงๆต่อ
โน่นนะโน่นนะก็โน่นนะพ่อหัวผมใหญ่นะ ใครจะร่วมทำบุญติดกันเทศนะโยมนะแล้วแต่ศรัทธาโยม
อ่าสาธุ ไปดูตัวเองได้ในช่อง
พระเจ้าประสงค์ แต่แค่นั้นยังไม่พอนางวิสาขามหาอุบาสิกา เธอยังเป็น ผู้สร้างวัดสุขาราม ถวาย
ครับพา มาชมบรรยากาศรอบนอกครับมาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีด้วยกัน เอาบุญเอากุศลมาฝาก
ในทาง สมัยครั้งพุทธกาล แล้วในเมืองไทยของเรา เริ่ม เข้าทอดกฐินเมื่อไหร่ สำหรับเมืองไทยของเรานั้น มีมาตั้งแต่ครั้งไหน ก็ตอบว่า เรามีกฐินมาทอดนั้น ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี
พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเรื่อยๆครับบรรยากาศรอบนอกไปเรื่อยๆก่อน
ลำกาโว ได้เข้ามาประดิษฐานในประเทศไทย เราเราเข้าเข้า